งานก่อสร้างทางคู่ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลัง ทำการรื้อชานชาลาที่สองเดิมออกนะครับ จุดนี้ก็จะต้องใช้วางรางสองที่เป็นรางประธานใหม่อะ ส่วนด้านนู้นนะครับก็กำลังจะเทคอนกรีตให้ตัว เสารองรับสะพานลอย สำหรับเดินข้ามชานชาลานะครับ แล้วก็ที่มีเห็น คนงานยืนอยู่ด้านบนสามคนนะครับ อันนั้นจะเป็นเสา สะพานลอย ส่วนที่เห็นคนงานกำลังนั่งอยู่นะครับ ต่ำลงมาก็จะเป็นตัวปล่องลิฟต์ครับ เนื่องจากบ้านโป่งจะเป็นชานชาลาสูงนะครับ ก็ให้ผู้โดยสารข้าม ไปชานชาลาอีกฝั่งก็จะต้องใช้ตัวสะพานลอยและลิฟต์นะครับ รองรับทาง คนที่ใช้วีลแชร์เลยมีสัมภาระเยอะด้วย <coughs> ก็จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ให้ผู้โดยสารเดิน ตัดข้ามราง ถ้าดูดีๆนะครับที่ตัวพื้นคันทางนะครับ ตอนนี้ก็ ลงตัวหิน กรวดนะครับ หินก้อนเล็กๆ ก็น่าจะเป็น ชั้นสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่จะบดอัดแล้วก็ <coughs> ใส่ตัวหินโรยทางนะครับ พร้อมที่จะวางราง อีกไม่นานก็คงจะได้เห็นการวางรางที่ ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ไม่แน่อาจจะได้วางรางก่อน จะหมดปี สองห้าหกสี่ นี้ก็ได้อะ ตอนนี้ก็กำลังจะขุดรื้อชาน สองเก่าออกครับ